ลุ้นๆนำกันค่ะ
ผมไม่เคยกินเบียร์เลย
ทุกคน
แม่สวย
เต้นออกคือเต้นเข้า
แม่
แม่สวย เบียร์เหลืออยู่เบียร์
เดี๋ยว
เจียงไว้อยู่
กินเบียร์ก่อนจังไป มากับหลานเพิ่นบอก
ปลามันไหลยังไงก็ได้
มากับบักบอลบอก
ปาดสิถึง เต้นสวดบัดนึง
ยกไปยังไงก็ถือกันเมื่อมันถือกันนะ
ปาดปาดปาด
ลงมาถ่ายใกล้ๆสิครับ
เออท่านี้ก็ได้เห็นอยู่แต่ย้ายกล้องเขาเอา
ไม่สวยเลย
นั่นรถนะเพิ่นมาก็พอใส่ไม่ผู้ใด มาก็พอใส่
ปาดโถมีแต่ปลาปลาสะดุ้งอันใดล่ะนี่ สะดุ้งมันเส้นจักเส้น
สองเส้นสองเส้น
สองเส้น เออปลาสะดุ้งสองเส้น
บาละสามหมก
แม่มาซื้อเหล้าขวดใหญ่ถ้าบ่มีแต่ขวดน้อยว่าซั่น
โอ้ยซื้อมาหยังนะ
เบียร์แต่มื้อพุ่น
ปาด
บ่ซื้อมาเดี๋ยวนี้ แต่ละบักไส้คือเพิ่นอยู่ทางแม่สวยแต่ทางไหนบัก
ไป
โมนเอ้ย
เอิ้นไปหยังอีกเสียงาเสียหา
แม่สวยมากินยาย่างเดียวจักไปหยังอ่ะ
อันเห็นคนผู้ยิ่งแนวอยากไปพ้นตัว
เออธรรมดาละก็อยู่ได้แต่ผู้หญิงหั่นละ
เออ
ผู้ใดก็อยู่ได้ทั้งผู้หญิงล่ะบ่มีผู้หญิงมันอยู่บ่ได้ดอก
สิวนไปเยี่ยนบ่ลิ้นเบียร์
ข้าวใหญ่ปีนสะดุ้งออก
สะดุ้งมันนั่นบ่
สะดุ้งอัน แม่มากับอันู
พ น
นังปูนล่ะ
แม่สิออกไปอยู่บอกว่าจะออกไปต้นรับถือกันว่า
รุ่นด่างพุ่นค่ะพี่น้อง รุ่นด่างพุ่นค่ะ
ข้าวใหญ่เหยียบได้ ข้าวใหญ่ปีนออก
ปีนออกเนาะ
มื้อนี้ปลาติดสะดุ้ง
มันไปห้องแล้วมาสั่น
บ่แม่นคนหากินบ่หมานซุหากินบ่หมานเป็นจังซั่นแล้ว
ติดยกย่อค่ะมื้อนี้ รุ่นไปด้วยกัน
ได้ปลาอยู่มันปีนออกอยู่นี่
ตัวบักใหญ่ตัว
ตายว่าคือหาบ่หมานแหละ
<laughs> เป็นตะม่วนเนาะ
บ่ไปมาบ่
มา
ก็พ่อถอยละครับรถขึ้นแล้ว
บ่ต่อยเมื่อกี้
ปาดโถ โถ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  ด่างนั่นก็ได้
โดดแล้วโดดแล้ว ขนาดว่าท่านนี่มันคัน ว่าท่านนี่เทกันนี่อยู่โดดเลย
อยู่ป่าเลย
แม่ของหลานนะเอ้ยออกกลางไปทุ่งหน่อย
ของพญานาคก็
ปัดปัดปัด
กันล่ะ
เอาต่อครับ
คนหนึ่งเดียวคนละ
พอซุ่มเขาเจ้า
วนรุ่นด่างหนึ่งอีกคุณติดติดกันไปพุ่น สามด่างเลี้ยนกันอยู่ถือกบัดสุด่าง ถือกหมด อารุ่นค่ะรุ่น
มากระท่อนใหญ
ซะเนาะนะเนาะ
เอา
เออ
มาซองเบิ่งก่อนฮัด
ปา
สะดุ้งซุ่มนั่น
ด
เออ
ปาดโทด่างนั่นก็ได้เบิ่งแหน่
กระท่อมมันพุละ นอนนอนอยู่กระท่อมพุละ
มาแจกพอ มึงเรื่องเราก็เบียร์มึงด้วย
แต่มานอนอยู่นี่
อยู่น้ำกันได้ใครเนาะ
สิเป็นตะม่วนคักเนาะนี่เนาะ มีเหล้ามีเบียร์กินพร้อม
คุณแนวคุณแนวใหญ่คุณแนว
โอ้
<laughs>
บ่ดินั่นล่ะไอ้ตามัดจุ่มเรื่อง
ปาดสิถึง
เออ
โรแมนติกขนาดเลยค่ะทุกคน
ไม่สะพานหัก เอากูบ่มีก็ว่า
นี่แน่
เริ่มเนาะ
ถอกลง
ที่ฟ้าบัง
ใส่ถุงไว้
กับปานนั่นล่ะมันก็เต้น
หลาย
ถือไว้แต่ อันนั่นล่ะจะถือไว้ละ
อ่ะยกอีกแล้วบ่
น้องอีกแล้ว
<laughs>
ติดประเด็นว่าเป็น
อ่ะยกโซ่ยกโซ่
เวลาถึงก็บาทเวลา
ยกโซ่ค่ะพี่น้อง
ด้านมัดมือระบาด
คันยามมันติดอันตั้งลงบึดเดียวก็ยกเนาะก็ติดโลดเนาะ
งาน ผมบ่มีเวลาเลยล่ะคันนั้น
อืม
พ่อเสือ ไม่เสือไม่เสือ
พูดอะ
มันเต็มมัน
เต็มเลยฮะ
เต็มตาอยู่หั่นน่ะแค่สวยเห็นยัง
พุ่นพุ่น มึงดู ขนาด บ้างลงวางหัน
เป่าออกนี่
แรงผมยกเด้อมื้อแรงเด้อ
โถ่
แรงบ่ต้องนอน
อืด มีฮอดปลา ปลารดพุ่นต้นนี่ปะปนกันไปเนาะ มีปลานั่นบ่ ปลาซิวเข้าแหม
นี่ยังงาน
เรียกให้ได้บ่
พอ มันหักมันบ่มีใครมีดอกงานตรงนี้
เรียกให้บ่ได้บ่ว่าซั่น <laughs>
ตรงนี้
อันโดนมันยังอีกเที่ยนึง
โดนนี่คือ
อืม
แล้วบัดที่นี่ปลามันจะหลาย
รุ่นอีกรุ่นอีกมีแต่พี่แต่น้องกันป๊าดสิถึงครับคน
โอ้
ด่างนั่นมาถูกดีคักแท้นแหม ปัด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  เอา
โอ้ตักเทียนแล้วละบาดตักเทียนแล้ว
ตักเป็นแล้วสิ
ลักเสามาบัง พี่น้อง หือ
มัดจุกไป
อืด
มันจะได้เอารับไปบุล่ะ เสียหลายอ่ะตัว มันเสียดิ มาดูก่อนหน่อย มันมาตัดกับนั่นกู
คือขึ้นเป็นระยะระยะ
ท่านกู
ยกขึ้นอะถือเบิด ทุกผู้ทุกคน
ยังงานบ่
เอาสำหรับคลิปนี้เอาจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งอีกต่อไปค่ะทุกคน วันนี้ปลาติดสะดุ้งมากๆเลย โอ้ ถึง พู้นน่ะ เพิ่นได้แล้วเพิ่นก็สิมาใส่ผ้าแยงไว้ค่ะพี่น้อง บ่แม่นน้อยๆ ปื๊ด นี่นะ พู้นน่ะ ป๊าด เดี๋ยวสิออกเดี๋ยวนี้ละ
จะฟ้าว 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 ให้ติดตัด ให้มันติดให้เบิ่ง
เออ เอา
ปลาคือสดคักแต่ว่าได้ไหม
เอาว่าแม่นกล้องกูดับแล้ววะ
ไม่ ดับก็สิลงน้ำบัดนี้ กล้องดับ
โอ้ เอากล้องมันดับ มันดับแล้ว มันฮ้อน มันฮ้อนแฮง
ป่าได้ว่า จะว่าได้ป่าได้เด้อ
ฮะ
ป่าได้ บอกเขาเจ้าได้ว่าป่าได้นี่
โอ้ย เดี๋ยว เอาฟ้าว เคียงบ่ คันเคียงยายแดงสิออกไปก่อน
อ๋อ มันบ่ถึกลาย มันเอาขึ้นได้เส้นผู้นะ ความหมายไหม เอามากับตัวนี้ไป
เบิ่งตัวนั้นบ่ ตัวนี้ก็บ่ทันได้เบิ่งเด้
บ่พ้นครับบ่
บ่ มันดับก่อนเด้
มาเบิ่งมันปลาลูกคอกว่าสิได้ปลาลูกคอก
ว้าว จริงๆ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ ปลาติดสะดุ้งค่ะพี่น้อง แต่มื้อนี้ติ
มื้อนี้บ่ทันพอ 2 ชั่วโมงได้ดิ
โอ้ บ่ทันได้พอ 2 ชั่วโมง ว้าด ที่ถึง
อันนี้ 30 นาทีข้างหลังนี่ มาเบิ่งตัวนี้มัน 30 นาที
เดี๋ยวฟ้าวเด้อค่ะพี่น้อง
อันนี้ 30 นาทีขึ้นหลังนี่ ที่เต้นถึงว่าปลานี่
เต้น พูดอะ ป๊าด ที่ถึง โทษ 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 โทษ
บ่ได้ปูเด้อ บอกเขาเจ้าได้เด้อ บ่ได้ปูเด้อ ปลาเด้อ
ปลาค่ะพี่น้อง ปลา ปลา ปลาติดสะดุ้ง แล้วเพิ่นก็เอามาใส่ผ้าแยงไว้ เพิ่นก็มาใส่ผ้าแยงขังไว้ค่ะพี่น้องจ๋า จักหน่อยเพิ่นก็เอา มีผู้มารับซื้อนำ ขายตลาด เพิ่นก็สิซื้อไปกินนำแน่ละ
ปล่อยก็มาเอา
อยากได้ไป เอาไปปล่อยก็มาเอานำเพิ่น เพิ่นก็ขายอยู่ค่ะ พี่น้องจ๋า ค่ะ
กันฮอดพัน 15 ถุง อัดออกซิเจนให้ อันอยู่แถวใกล้ๆ
บริเวณ แต่สะดุ้งเต็มไปเลยค่ะทุกคน
ได้ฮอดบ่ค่าน้ำมัน เออ ได้อีหยังบ่เอาเด้อ ค่าน้ำมันไปเรียน
ไว้แล้วใส่จานแน่เว้ย เจ้ากินแล้วบ่
เอา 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 นี่ เสียบหน้าเสียบตา
ซอดเนาะ น้ำไหลลึดๆๆๆๆ
วิธีนี้
<laughs>